เขาจะเอานี่ใส่ ขันปู
ว่ามันมีอันผสม
แมนมันเป็นเป็นปูหมกพริกแห้งอยู่เดียวเขาใส่แต่กระเทียม ขันพูดเรียกว่าเอาพริกเผ็ดจังสีเขาจะใส่บักพริกสูตรจะได้ตับ
โอ้ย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 
บอกว่าตัวนี่
โอ้ย
นี่
โอ้ยสวัสดีปีใหม่จ้า แม่มันเอ้ยครบสูตรเถอะเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าปากกูให้กินซีนมึง ให้มันตายซ้ำซะ แมงมุม
เขียนอะไรมาแมนเลย
ไม่ยังนะคือเป็นเสียนเป็นสายเนาะ โอ้ยมันคือจิถาฉันมาโดนแล้วเนาะ
เอามาล้ำกับเอามกหม่ำมาล้ำเสียครับ
บ่แมน โค้ย พี่น้องเบิงถือกันแกล้งโอ้ย
เอา
ท่านบ่เนาะพี่น้องหนีเบิดแล้ววังหันเต้าหยองหนีเพิ่นเลยหนีไปเบิด โอ้ยมันคือมีกรอบแท้
คืออย่าง
มีกรอบ
กินได้ละ
ใจ ถือยังนะ
ถือเต้าแจ้ง
ผู้ใดวื้อ
ขันผู้อื่นเห็นนี่ข่อยตบกกหูแล้วนี่
ผู้ใดเป็นคือประกาศตัว
ตาหักพูด
อืม
กินละ
ว่าว่างานคือวางใส่เขาอยู่ว่าเขาไปซ้อพ่อว่าน่ะ ก็บ่ถ้าได้ค่าตัว
เออเว้าอยู่ไว้ไว้น่ะแหม่แต่ขึ้นไปซอ
รู้ไปบอกพ่อเหรอ
ไม่ได้บอกครับ
น่ะ
เพราะ
พ่อรู้อยู่แล้ว
เล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
คุณพี่น้องไม่หอดสวัสดีปีใหม่หิวเพีย
เพื่อน
โอ้เฮ็ดเรามาทำความสะอาด
แบบ เห็นเราเพิ่นกับมาทำความสะอาดเลยนะ
โอ้ โอ้หุ่นจะครอบตัวละโอ้ย
มันเพื่อนขนมมันนั่นแท้
ขนมยัง
ขนมมันเบื้องกันไหมใส่ขนมเบื้องไหม
เออ เออไปซื้อมาแต่ไหนเนี่ย
กินแม่
ฝอยทอง
ฮะไปซื้อมาแต่ไหน
ซื้อมาจากเซเว่น
ซื้อมาเพื่อกันแกล้งนะ
ใช่
วันหลังฝากไหมวันหลังจะไปแมคโครฝากนะ แมคโครก็เยอะนะตอนนี้แบบนี้นะ
โอ้นึกว่ามันจะเป็นแบบเปียกๆโอ้
ไม่
ไม่
เป็นแห้งๆใช่ไหม
มันเป็นสเปรย์แห้งอะดิถ้าเปียกมันจะไม่ออกมันจะมีสองอันมันจะ
แห้งมันจะเย็นเย็นกว่า แม่งยังหันโอ้ยผู้น้อยๆจะได้มาหอมาหลายเอ๊กระดอนอยู่
โอ้ไม่ดอกจ่าอยากได้
ไม่
โอ้ย ไปผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ผู้น้อยกับผู้น้อย ไปจากผู้มาน้ำกัน
ปีนั้นปีนั้นอันนี้ก็เบิร์ดปีได้อันอันของอันเพลงอันเพลงมิสโอแม่สลิงแม่แล้วก็ยิงลงมาจากเทิงๆพุ่นอ่ะ
ต้องยิงติ
อันเพลงเพลงแมงมุมเลยเนาะ
ต้องยิงเหรอ
ต้องยิง
ยิงลงมาจากสลิงเลย
อื
กอหัวเดนเซอร์อยู่ตาราง
ม มากันแกล้ง
ปีนั้นรับเลี้ยงลูกใจบาปนี่แหละแต่บ่
ว่าหันยิงเข้าเราแลนหนีนะแม่ ยิงเข้าเราแลนหนี
เบิ่งเบิ่งเต็มอยู่นะขวดน้ำ
ถ้าบอกขาลังไอ้น้องนะ
คือซุมันเมาเหล่าละหักใส่ขวดน้ำเนาะ
ป้าดมือนี้เพิ่นคือพี่เสียหมีปลามาเถอะว่า
ฤดูหนาวพี่น้องแบบว่าใส่เตย
อะไรเสียมีปลา
มือนี้จังฮ้อนบักคักบัดที่นี่
ล่า มือบ้านเนียนเดี๋ยวหายองก็บ่เห็น
สวัสดีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนครับ
ผู้ใดเนาะที่เดาฉันเนาะมาผู้แรกสะดอก
ทำรหัสเท่าสำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้ว ว่าหันฉีดเท่าหลักแลนหนี ฉีดน้ำบอท่าน
การแกล้งผู้หญิงตัวเล็กๆว้าย
ใครเป็นหยังใครเป็นหยัง
เมื่อกี้ก็เก็บไปแล้วนะ ปวดจะปวดมองเลย
น่ารักซะเหลือเกิน
ว่าอยู่เสียงอย่างจี
เฮ็ดโลด